ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ก็ ห่างหายกันไปนะครับ หลายวันพอสมควรนะไม่ได้มาเจอกันนะครับ ติดธุระนะไม่ได้มาทำ ไม่ได้มาคำนวณให้นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะ เป็น นะ เลขล่างนะครับ ซึ่งเลขล่างนี้ยังไม่ได้ลงสักตัวสักชุด นะครับ เป็นเลขล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็น สูตร ล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัว มันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนะ อืม โอเค สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับบอกเลยว่าเป็นสูตรใหม่ผมก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเดินต่อไหมนะเป็นสูตรใหม่นะครับ ใช้สองตำแหน่งบวกกัน นะครับ ถ้าพี่น้องมีเด่นมีอะไรก็เอาไปเปรียบเทียบดูนะครับความน่าจะเป็นเท่านั้นนะ สูตรนะครับ แสนบวกสิบบน นะ ศูนย์บวกหก เท่ากับหก นะเด่นตัวแรกก็คือเลขหกนะครับ หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนี่มันคือสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเด่นที่หกกับหนึ่ง ออกที่ห้าหนึ่งนะครับเลขหนึ่งตรงนี้ นะมันก็ จะอยู่ประมาณนี้แหละสูตร คือเราเรา ไม่ได้ใช้หลายตำแหน่งบวกกันเท่าไหร่ สูตรมันเดินมาห้าหกงวดนะครับประมาณห้างวดหกงวดเนาะ ก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ต้องวงไว้ ว่าตำแหน่งที่มามันจะมาตัวแรกหรือว่ามาตัวบวกห้านะครับ ต่อไปงวดต่อไปนะครับ เจ็ด บวกศูนย์นะแสนบวกสิบ เจ็ดบวกศูนย์ เท่ากับเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองอ่ะเด่นที่เจ็ดกับสอง ออกที่สอง สามนะครับ เลขสอง ต่อไปนะครับแสนก็คือตัวนี้ บวกสิบ แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบอ่ะเด่นที่ห้ากับศูนย์ ออกที่ห้าหนึ่งนะครับ ออกห้าหนึ่ง เลขห้า อ่ามันกลับมาตำแหน่งแรกละ ต่อไปนะครับ ห้าบวกศูนย์นะครับห้าบวกศูนย์เท่ากับเลข ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ นะถ้าได้ห้า ห้ามันคู่กับศูนย์อยู่แล้วห้า งวดต่อไปออกที่ห้าศูนย์นะครับงวดนี้มาสองตัว ต่อไป แปด เจ็ดนะแปด บวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าได้เลขห้าอีกนะครับ ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบอ่ะได้ห้ากับศูนย์อีก ถ้า ตัวเลขมันยังไม่ออกอันนี้ก็ได้ห้ากับศูนย์ ห้ากับศูนย์ ห้ากับศูนย์นี่ ก็ไม่คิดว่าเลขห้าจะมาเหมือนกันนะ แต่เขาก็ออกห้าสี่นะครับเลขห้า ก็ยังเดินต่ออยู่ นะ อ่ะยังเดินต่ออยู่ งวดต่อไป แสนบวกสิบ แปด บวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง เด่นที่เจ็ดกับสอง ออกที่สามสองนะครับ ได้เจ็ดกับสองออกที่สามสอง เลขสอง งวดต่อไป แสนบวกสิบเจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม ได้เลขสามนะเจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามได้เลขสาม สามบวกห้าเท่ากับเลขแปด อ่ะวันนี้ได้สามกับแปด นะครับได้สามกับแปด ออกที่สามหกนะครับเลขสาม งวดที่จะถึง นะ ไม่รู้เขาจะเดินต่อให้หรือไม่พิจารณาเอานะครับหก บวกแปด หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกห้าคงที่นะครับสี่บวกห้าเท่ากับเลข เก้า วันนี้เด่นที่สี่กับเก้านะครับเด่นที่สี่กับเก้า ระหว่างสี่กับเก้า มันจะมาตัวไหน นะ แต่ถ้าตามหลักมันจริงๆผมว่าสี่น่าจะเด่นกว่าเลขเก้าแต่ก็มันเป็นเลขแค่สองตัว นะ เขาเดินมาแล้วนะ วันนี้ได้หนึ่งออกห้าหนึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดแล้ว งวดนี้นะครับ ก็จะเป็นงวดที่แปดเขาจะเดินต่อหรือไม่นั้นนะครับก็ยังไม่มีใครรู้นะ เดี๋ยว ผมจะคำนวณขึ้นมาอีกสูตรหนึ่ง นะครับ จะคำนวณขึ้นมาอีกสูตรหนึ่งให้มันได้สองตัวเหมือนกัน นะถ้ามันชน เราก็นำไปวิ่งเอาหรือว่าไปจับคู่อะไรอีกสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ชนเราก็จับคู่มันจะก็จะได้สี่คู่ชุดนะครับสลับไอ้เจ้าเลขล่างนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนใส่อันนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเลขล่างนี่ยังยังไม่ได้ลงตัวเลขสักชุดสักตัวนะครับ เลขล่างนะครับอันนี้เป็นเลขล่างเนาะ สองตัวล่าง เด่น นะครับ สี่ เก้าตัวไหนจะมาแล้วก็มันจะมีอีกเด่นหนึ่ง เด่นตัวเนี้ย พี่น้องส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่เขาเดินทุกงวดนะครับ สี่ ห้า หกเด่นที่สี่ ห้า หกอ่ะถ้าจะเอาตัวชนเราชนที่เลขสี่ละนะครับ สี่ ห้า หกเดินทุกงวดนะครับเด่นตัวนี้ คือมันเป็นเด่นไม่รู้มันจะมาบนมาล่างแหละไอ้สี่ ห้า หกเนี่ยแต่เขาติดทุกงวดนะครับติดทุกงวด มัน ก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะผมบอกสูตรนี้ให้ก็แล้วกันนะอ่าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ เนี่ยไอเด่นสี่ ห้า หกเนี่ย คือมันเป็นเด่นบนล่างซื้อยังไงก็ได้มันให้มันติดอยู่ในนี้ นะติดสี่ติดห้าติดหกเนี่ยมีโอกาสถูกสูงมากอ่าอย่าง ผมใช้แค่ตัวนี้นะครับอ่าพี่น้องอยู่ก่อนรู้ดี อ่าใช้แค่สิบบนบวกหน่วยบนแค่นี้นะครับหกบวกสามเท่ากับเก้าแล้วก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งซะนะหกบวกสามเป็นเก้าเราเพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอันนี้ อันนี้ก็ช่างมันเนาะ เพราะสูตรเราสูตรเราเขียนไปแล้ว บางท่านอาจจะไม่เข้าใจก็คือ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าให้อยู่ตรงกลางนะเก้า ศูนย์ เก้าเพิ่มเป็นศูนย์ลดเป็นแปดได้แปด เก้า ศูนย์อ่ะวันนี้เข้ามาบนนะครับ เข้ามาบนก็คือเด่นแปด เก้า ศูนย์เราได้เก้าเราเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งเห็นไหมเก้ากับศูนย์มาบน งวดต่อไป ศูนย์บวกเก้าได้เก้าอีกนะครับ เก้าเพิ่มเป็นสิบลดเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ออกเจ็ด เจ็ด เก้ามาบนนะครับ เจ็ด บวกเก้าเท่ากับสิบหก เพิ่มเป็นเจ็ด ลดเป็นห้าได้ห้า หก เจ็ด เจ็ดอยู่ที่หลักร้อยบนห้าอยู่ที่หลักสิบล่างอย่างนี้นะครับก็คือผมก็ไม่รู้ว่า แต่เขาจะติดบนติดล่างของเขาอยู่อย่างนี้แหละ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้านะครับได้เก้า ศูนย์ หนึ่งออกห้า ศูนย์ล่างเลขศูนย์ติดมาล่างนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่เพิ่มเป็นห้าลดเป็นสามได้สาม สี่ ห้า อ่าบนออกเก้า สี่ล่างออกห้า สี่เลขสี่ติดนะครับอันนี้สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะมันเป็นสูตรง่ายๆ อ่าเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามเราก็ได้เลขสามเพิ่มเป็นสี่ลดเป็นสองได้สอง สาม สี่ อ่าข้างล่างออกสาม สอง ข้างบนออกหก สามเลขสามติดเลขสองติดอย่างนี้มันจะอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้น อ่า งวด ต่อไปนะครับหกบวกสาม เท่ากับเลขเก้าเพิ่มเป็นสิบลดเป็นแปดได้แปด เก้า ศูนย์ ออกที่หก แปด เจ็ดนะครับเลขแปด จะอยู่ประมาณนี้ นะเลขแปด วันนี้แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า เพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่เขาเด่นที่สี่ ห้า หกจะมาบนหรือล่างนะแต่มันชนละชนเลขล่างอยู่ก็คือเลขสี่นะครับอันนี้ก็ลองดูนะบรรสูตรง่ายๆสำหรับพี่น้อง ที่เข้ามาเจอใหม่นะครับที่เข้ามาเจอใหม่ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเขาจะเป็นเด่นบนล่างนะครับเด่นเด่นอันนี้ แต่ตัวนี้ จะเป็นเด่นล่างอ่ะ นะ จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยว สองตัวล่างนะครับจะไม่จับเยอะ นะเดี๋ยวผมจะคำนวณขึ้นมาอีกสักสูตรหนึ่ง อ่าให้มันได้เลขสองตัวหรือถ้าโชคดีอาจจะได้เลขวิ่งตัวเดียวนะ ก็คือ ช่วงหลังๆมานะครับ สามสี่วันนี้ติดธุระนะครับไม่ได้มาเจอพี่น้องเนาะไม่ได้มาเจอกัน เอ่อถ้าจะดูตามชุดโครงสร้างอ่ะอันนี้ผมให้ดู ดูตามชุดโครงสร้างนะครับ สี่ มันก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะมีสาม สี่ ห้า สี่ ที่ว่าสวยๆนะ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ หก สี่ สี่ แปด หนึ่ง สี่ สอง สี่ เออสี่เยอะ แต่สวยสุดก็น่าจะเป็นห้า สี่กับสาม สี่นะ เพราะว่า นั่นแหละ อ่าผมเคยบอกทุกคลิปทุกคลิปนะชั่วโมงนี้ เราขาดไม่ได้เลยก็คือเลขพี่น้องกับเลข อ่า เลขพี่น้องกับเลขอะไรนะเลขตัวแทนนะครับ ซึ่งสี่ สี่ สี่คู่เก้างวดนี้มีไหมมีมีสี่เก้าไหมสี่เก้าในนี้เราไม่มี นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคลิปนี้เอาเอาแค่เด่นล่างมาฝากนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยว จะคำนวณขึ้นมาอีกแล้วก็มาจับ ได้สัก สี่คู่ชุดนะครับแต่ผมคิดว่าสี่น่าจะเด่นนะ พี่น้องสังเกตเลขล่างไหม เลขล่างนี่ หลักสิบนะเป็นเลขคี่นะครับ มาอ่ะงวดนี้ไม่เกี่ยวเริ่มจากงวดนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้างวดติดแล้วนะหลักสิบ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้างวดติดแล้วนะครับ ถ้าสี่มา อาจจะอยู่หลักสิบ เป็นเลขคู่เสียที หรือว่ามันอันนี้คู่คี่นี่เราจะไม่เอามายุ่งนะขอ ให้คำนวณได้แค่ตัวเด่นขึ้นมาอีกสักสองตัวก็พอเรา ไปตรงไปกลับเอาอะไรก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ